สวัสดีครับ ในคลิป รายการของ Technical Recap เนี่ยเราก็จะเอาเทคนิคต่างๆที่ ที่เทรดเดอร์มาใช้นะครับ แล้วก็โดยส่วนตัวผมก็ใช้เนี่ย มาบอกต่อมาเล่าให้กับทุกๆคนนะครับ มาแชร์แบ่งปันกันนะครับ ก็จะมีทั้ง Fibo ไปแล้วนะฮะแนวรับแนวต้านไปแล้ว นี่ผมไม่ได้เรียงนะครับ ปกติเนี่ยอาจจะต้องเรียง เช่นเรียงแนวรับแนวต้านก่อนเรียง Dow Theory ก่อนมา Price Action Price Pattern ก็ ผม นึกอะไรออกก็อัดนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ลองเรียนทุกๆคลิปดูนะครับ จะได้ นำมาประกอบการใช้ได้ถูก ใน ใน part ของคลิปนี้เนี่ยก็ จะเป็น price action แล้วก็ price pattern ซึ่ง price action เนี่ยมันมันคืออะไรนะครับ price pattern คืออะไร price action คือพฤติกรรมราคา ของ เอ่อแท่งเทียนนะครับ โดยโดยการที่เรามาเทรดเนี่ยเราจะมีแท่งเทียนเนี่ยให้ให้ใช้กันเนี่ยบางคนก็ใช้เป็น bar chart bar chart ก็จะเป็นรูปแบบนี้ นะครับบางคนก็ใช้เป็น candlestick พวกถ้าเป็น line line chart เนี่ย area chart เนี่ยคนอาจจะไม่ค่อยใช้ นะครับ ยกเว้นแบบดูอะไรที่มันภาพยาวๆนะครับ แต่ถ้าผมใช้ผมก็จะใช้ในส่วนของ candlestick เป็นหลักนะครับ ใช้ candlestick เป็นหลัก เพราะงั้น ตัวชาร์ตที่เราใช้แท่งเทียนที่เราใช้เนี่ยเราก็ใช้เป็น candlestick ที่เอามาดูเรื่อง price action ทีนี้เรามาลองกันดูว่าใน Google <laughs> นะครับมีอะไรบ้าง ต้องบอกว่าความหมายของ price action มันเยอะมากๆเลยนะครับ มันอาจจะแบบ โอ้โห นี่ Google มีขายที่ Lazada มีอะไรอย่างงี้ด้วย อย่างเช่นอันนี้ก็ เป็น หลายแบบนะครับ มีรูปแบบเยอะมากๆนะครับ เนี่ย มี โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย Pinterest นะครับ เยอะมาก ไอเดีย ต่างๆนะครับ ลองเข้าไปศึกษากันดูได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวนะครับ ผมจะ ใช้ price action แบบง่ายๆ เน้นง่ายไว้ก่อน ผมก็ไม่รู้นะที่ผมเปิด Google เลยนะ เน้นง่ายไว้ก่อนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ผมจะใช้เป็น ผมใช้ price action เพื่อดูการ confirm นะครับ เพื่อดูการ confirm โดยที่ผมอาจจะไม่ได้เอาทุกตัว มาเล่าในคลิปนี้ นะครับ เพราะว่าเอาตรงก็คือรู้ทุกตัวไปก็เอาจริงไม่ค่อยได้อะไรนะ นะครับ แต่ว่าถ้ารู้เนี่ย รู้เนี่ยนะฮะ เฉพาะบางตัวเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูกันเรื่องของ price action ที่ผมใช้แล้วกัน ที่มันน่าจะใช้กันบ่อยนะครับ อันแรกเลยนะครับ อันแรกเลยก็คือ พวก Big White แล้วก็ Big Black นะครับ อันนี้ก็เป็น รูปแบบขึ้นนะครับ เป็น Big Black Big White นะครับ อันนี้เป็น Big White นะครับ เอาเถอะที Big Black ก็จะเป็น Big Big White มันจะเป็นแบบมีขาลงมาก่อน แล้วก็จะมีแท่งเปิดอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า Big Black ก็จะเป็น ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็ปิดด้วยแท่งแบบเนี้ย ปิด อันนี้ปิดด้วยแท่งขึ้น อันนี้ปิดด้วยแท่งลง เนี่ย อันเนี้ยผมว่าใช้บ่อย ในภาษาอีกภาษาหนึ่งเขาเรียกว่า bullish engulfing หรือผมเรียกว่า bull engulf แล้วกันนะครับ engulfing นะครับ bear engulfing นะครับ เพราะงั้นเราไปดูรูปแบบนะครับของ bullish bearish engulfing หน่อย engulfing candle เนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบที่มันเกิดลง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 แล้วก็มีแท่งแท่งที่กลับตัวนะครับ อันนี้ผมใช้บ่อยนะครับ หรือนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเนี่ยอันนี้ผมใช้ในในสภาวะอะไรนะครับ ผมใช้ในสภาวะ uptrend หรือว่าสภาวะที่เกิด divergence ที่ผมใช้ใน downtrend หรือสภาวะที่เกิด divergence ขอเขียนแบบย่อๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเกิดสมมติเป็นขาขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็มีการย่อในระหว่างอย่างระหว่างเนี้ยอ่ะเป็น sideway ขึ้นมาเรื่อยๆมี sideway นะครับ แล้วตรงแนวรับตรงเนี้ยมี bullish engulfing แบบเนี้ยเกิดขึ้นมา ผมสันนิษฐานเลยว่ามันน่าจะไปต่อ เพราะว่าแรงซื้อมันมาละ แรงซื้อมันมาแล้วนะฮะ วิธีการเข้าเนี่ยเราเข้าที่ราคาปิดของ bullish engulfing แล้ว stop loss ที่ low เดิมแบบนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็เป็นขาลงเหมือนกัน เนี่ยเกิดเกิดการปิดลงแบบนี้นะครับ เราก็จะเข้าที่ราคาปิด stop loss ตรงนี้ entry ตรงนี้ แล้วก็ stop loss ตรงนี้นะครับ นี่คือ price action ที่เราใช้บ่อยก็คือ bullish bearish engulfing หรือเรียกว่า big black big white ในคริปโตใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในหุ้นก็เอ่อถ้าถ้าเกิดพวกเนี้ยถ้าเกิดพวกเนี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะไปจริงนะครับ ต่อมานะฮะที่อาจจะใช้กันบ่อยก็จะเป็นพวกการเกิดพวกไส้เทียนนะครับโดจินะครับ ผมก็รู้โหมีมีหลายชื่อมาก Morning Star Evening Star เยอะมาก ขอเรียกว่าโดจิแล้วกัน คือขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงจุดจุดหนึ่งเกิดไส้เทียนอะไรเกิดไส้เทียนยาวเลยนะครับ เกิดไส้เทียนยาวเลยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงแล้วกลับตัวอ่าในลักษณะเดียวกันครับ ลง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  แล้วมันก็ลงแรง และสุดท้ายมันเกิดไส้เทียนอย่างนี้ปุ๊บ มันมีโอกาสที่จะกลับตัว อันนี้คือที่เราใช้บ่อยนะครับ ที่เราใช้บ่อย หรือแบบนี้ แบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นขาขึ้นก็ได้ เป็นขาขึ้นก็ได้ แล้วใน sideway ตรงนี้ มันก็เกิด doji แลบขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ยอาจจะไปต่อได้ เห็นภาพไหมฮะ เพราะฉะนั้น doji เนี่ยก็จะใช้บ่อย engulfing ก็ใช้บ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นการเกิด engulfing เนี่ยมันมีโอกาสตามมาด้วย โอ้โห มันชื่อมันเยอะนะ ผมใช้คำว่าอะไรดีอะผมลอง search ไปที่ price action ใหม่ดูนะครับ ผมเองก็สมัยก่อนเคยนั่งท่องด้วยนะครับ แต่ว่าเอ่อท่องแล้วก็ต้องบอกว่ามันจำมันจะไม่ค่อยดีครับ เอาอันไหนดีนะฮะ เนี่ยมันก็จะมี hammer มี morning star มีเยอะมาก เนี่ย price action โอ้โหจำคือถ้าเราจำได้ มันก็มันก็เยอะนะครับ เนี่ย ผมว่าไม่ต้องจำหรอกเนาะ reversal โอ้โห เยอะมากนะครับ เนี่ยจำไม่ได้จำไม่ไหวอะไม่ได้ใช้ด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้คือ สอง ตัวที่ใช้บ่อยที่ผมมาใช้บ่อยนะครับ และผมก็เชื่อว่านักเทรดก็จะใช้บ่อยเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราลองไปดูในกราฟจริงครับว่ามันมันใช้ในอะไรบ้างสมมติว่าในทองคำแล้วกัน ไปดู time frame ใหญ่เนี่ย ผมเอาแนวรับแนวต้านออกไปก่อนนะดูนะฮะเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ ขึ้นไปแรงๆนะฮะ ขึ้นไปแรงๆปุ๊บแล้วกลับลงมาอีกวันหนึ่งกลับลงมาปิดอย่างเงี้ย คือหมายถึงว่าปิดต่ำกว่าราคาเปิดวันก่อนหน้าอย่างเงี้ย แบบนี้แสดงว่าแรงขายอะคนที่ซื้อวันนี้มันขายกันหมดละ มันขายกันหมดแล้ว มันมีโอกาสที่จะลงต่อ แล้วมันก็ลงต่อจริง เห็นไหมฮะ ตรงนี้เกิด price action ตรงนี้คือแนวอะไร แนวรับใช่ไหมเกิด price action นะครับ ก็เด้งขึ้นไป ก็เด้งขึ้นไป เกิด price action เนี่ย ตรงพวกเนี้ย พวกเข็มพวกอะไรเงี้ย ก็เด้งขึ้นไป แต่คำว่าเด้งขึ้นไปคือแค่เด้ง แล้วสุดท้ายก็มาเจอต้านตรงเนี้ย แล้วเกิด price action พวกเข็ม แต่เอาจริงๆตัวแท่ง confirm เลยคือเอ่อ bearish engulfing ก็คือตัวตัวนี้นะมันก็เลยลงต่อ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  จนกว่านะครับ จะเจอแนวรับ แล้วเกิด price action นะครับ แบบนี้ก็คือ price action เหมือนกัน price action ที่เด้งระยะสั้น เด้งระยะสั้น แล้วมันก็เกิด price action bearish engulfing เกิด bearish engulfing อย่างเงี้ย อันนี้เกิด bullish engulfing เกิด bearish engulfing <laughs> bullish ผมถึงบอกไงว่ามันใช้เยอะนะครับ bullish bearish engulfing เนี่ยกับตัวพวก doji นะครับ ถามว่าทำไมตรงนี้มันถึง ไม่ลง นะฮะตรงนี้มันถึงไม่ลง จริง ๆ มันลงนะ อ่ะผม mark ราคาไว้นะครับ แล้วเราลองไปดูกัน จริงๆอ่ะถ้าดูใน time frame เล็กอ่ะมันเป็นไปตามตรงนั้นเลยนะครับ เช่นตัวนี้ อย่างเช่นนั่นคือตรงนี้เลยนะครับ ราคาเปิดมาพุ่งปี๊ดเลย พุ่งปี๊ดเลยนะครับ เกิด bearish engulfing แท่งนี้มันก็ต้องลงต่อครับ แต่มันลงต่อปุ๊บมันเกิด price action ครับ doji ครับกับตัวเกิด bullish engulfing แต่ย่อลงมาหน่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็เกิด price action ก็คือใน time frame เล็กมันเกิด price action แบบไหน time frame นั้น จะส่งผล ใน รูปแบบของ time frame นั้นๆนะครับ อย่างเช่นเนี่ย มันเกิด bullish มันเกิด bearish engulfing ตรงนี้ก็จริง แต่สุดท้ายแล้วมันก็เกิดการกลับตัว doji แถวๆนี้แล้วเกิดแท่งเปิดขึ้นมานะครับเนี่ย อันนี้ เกิด bearish engulfing ปั้งปั้ง นะครับเกิด bearish engulfing ปั้งอย่างเงี้ย คือเนี่ยคุณดูนะ เด้งขึ้นมานะครับ เด้งเป็นแท่งปิดเขียวสวยก็จริง แต่ มันไม่ผ่านราคาเดิมนะครับ ไม่ผ่านราคาเดิม แต่ตัวนี้ ลงมา ปึ้ง ราคาปิดเต็มแท่งอย่างเงี้ย แบบนี้คือเรียกว่าแรงขายเยอะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะดู price action เราดูราคาเปิดราคาปิดเป็นหลัก นะครับ ราคาเปิดราคาปิดเป็นหลักนะครับ ก็ยิ่งเกิดไส้เทียนเนี่ย ยิ่ง ยิ่งบ่งบอกว่าแรงซื้อแรงขายมันเยอะ ถ้าเกิดไส้เทียนแล้วกลับมาได้ แล้วกลับมาคือหมายถึงว่าลงไปแรงๆ แล้วอยู่ดีๆกลับมาปิดเขียวแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยเพราะงั้นมันมันมันบอกเราเยอะมากๆว่าสุดท้ายแล้วกราฟมันจะเป็นยังไง นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ นะครับ เนี่ย เนี่ย กราฟเนี่ยกำลัง sideway เลย แล้วก็เกิดการปิดปึ้งเต็มแท่งเลยนะ ตรงนี้ ปึ้งเด้งขึ้นมาครับ แต่สุดท้ายกลับมาปิดแดง คนที่ buy คนที่กด buy ระหว่างแท่งกำลังเด้ง ก็นึกว่าจะเด้งละ แต่สุดท้ายกลับปิดแดง bearish engulfing ปั้งเห็นไหม sideway ก่อนแล้วค่อยลง อันนี้เด้งขึ้นมาครับ โอ้โหเจออีกแล้วคือแท่งแบบนี้เราต้องสังเกต แท่งแดงหนักๆ แท่งแดงหนักๆ เราต้องสังเกตนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นยังไง อันนี้ ขึ้นไปแรงมากเห็นไหมฮะ เป็น bullish engulfing ก็จริง แต่สุดท้ายไม่ไป เพราะนั้นทองมันก็จะเป็นการ หลอกซะเยอะ เนี่ย bullish engulfing ก็จริง ปั้ง แต่ก็ไม่ไป bullish engulfing ก็จริง ปั้ง แต่ก็ไม่ไป ก็เยอะ เพราะอะไรครับ เทรนเป็นขาลง เพราะนั้นถ้าเป็นขาลงสิ่งที่ เราควรจะทราบใน การใช้งาน price action เนี่ย ถ้ามี price action กลับตัว แต่มี price action ขึ้นแต่เทรนขาลงต้องระวัง แต่ถ้าเป็นเทรนเป็นขาลงและ price action ลงอีก คือปิด low เดิมอะไรเงี้ย ก็จะมีโอกาสที่จะลงต่อได้แรงเนี่ยอย่างเช่น เราก็เห็นว่า bearish engulfing ในขาลงเนี่ยมันมันโหดมาก ปึ้ง อันนี้ขึ้นมาก็ไม่ไปใช่ไหมครับ และอันนี้คือเด้งจริง กว่าจะเด้งจริงเนี่ยนานเลย ลงมาอย่างแรงเลยนะฮะ นี่คือตัวอย่างของ bullish bearish engulfing แล้วก็ doji พวก doji เนี่ยก็เกิดขึ้นเยอะนะครับ อย่างเช่น พวกเนี้ยนะครับ ขึ้นไปปื๊ดกลับมาปิด ขึ้นไปปื๊ดกลับมาปิดเนี่ย เนี่ยพวกนี้คือโดคือพวก doji ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะนั้น doji เนี่ยมันคือสัญญาณกลับตัวนะครับ แต่ถ้ามัน break doji ไปได้ มันก็ไปนะ ยกตัวอย่างนะครับ เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน เนี่ยสมมุติมันเนี่ย doji มันเกิดขึ้นตรงเนี้ย สิ่งที่เราควรทำถ้าเราจะเล่น sell เราก็ต้อง stop loss เหนือ doji เลย เราต้อง stop loss เหนือ doji นะครับ ไปดู time frame เล็กกัน เนี่ย ถ้าเรา sell มาตรงเนี้ย เราได้กำไรนะ ในความเป็นจริง แต่มันสุดท้ายมันกลับไป break ได้ doji มันก็จะโดน มันก็จะโดนเบรกได้ง่ายนะครับ ถ้ากราฟมันมีพลังหรือมีแรงซื้อแรงขายเยอะ เพราะฉะนั้นกว่าจะเจอ doji ที่มันแบบที่มันใช่ที่มันปลายไส้จริงๆเนี่ย ผมก็ผมไม่ค่อยใช้แท่งเทียนในการเข้าออเดอร์ แต่ผมจะใช้รูปแบบแท่งเทียนในการรอจังหวะ อย่างเช่น bullish engulfing มาแล้วนะครับ ผมก็รู้แล้วเฮ้ยถ้ายืนได้อีกนิดนิดอีกนิดหนึ่งเนี่ย ฉันก็จะเข้า หรืออย่าง ยู เจ ที่ผมใช้แท่งเทียนในการเข้าแล้วกัน เนี่ย ผมเข้าเนี่ยนะ ตรง H ตรง เอ็ม สามสิบ นะ คือรูปแบบของมันเนี่ย มันจะต้อง อย่างเช่นตรงเนี้ยเกิด doji เยอะมากจริงไหม ผมไม่ได้เข้า buy ตรงนี้นะ ผมเข้า buy ตรงนี้ คือ คือกว่าจะได้เข้าเนี่ย คือเจอ doji เจอ doji เจอ doji รู้ละใกล้ละใกล้ละใกล้ละดูดู เอส ซี mean ด้วย อยู่ตรงสาม เอส ดี เปิดปิดแท่งปึ้งอย่างเงี้ย เออเข้าละ อย่างเงี้ยผมเข้าละ เห็นภาพไหมครับ เนี่ย โอ้โห เนี่ย พวก bullish bearish เต็มเลยนะครับ เนี่ย ถ้าคุณเห็นดีๆเนี่ยนะฮะ ตรงเนี้ยเกิด bullish engulfing ตรงเนี้ยเกิด bearish engulfing ปึ้ง แล้วก็โดน ไม่ลง อันนี้ไม่ลงนะฮะ แล้วก็เปิด bullish engulfing ปึ้ง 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 พวกเนี้ย แต่เทรนเป็นขาขึ้นไงครับ ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นถ้าเทรนเป็นขาขึ้นแบบเนี้ย ผมรอ bullish engulfing ถ้าเทรนเป็นขาลงมาเนี่ย ผมรอ bearish engulfing นะครับ รอก็คือแบบรอเข้าตามนั่นแหละ เพราะนั้นตรงนี้เรามาดูกัน สมมติ ยู เจ ตรงเนี้ย เอช วัน เนี่ย เนี่ย ถ้าเกิด Sto overbought trend เอช วัน เริ่มเป็นขาลงละนะครับ เริ่มเป็นขาลงละ Support Resistance ว่าไง ยืนตรงนี้ไม่ได้ เมื่อไหร่เกิดแท่งปิดแดงๆมาแบบนี้ ผมจะ sell ตามนะครับ ปิดตรงไหนปิดที่แนวรับ ก็วางโซนไปนะครับ Stop loss เหนือราคากรอบราคาเดิมนะครับ นี่คือ price action นะครับ price action มันจะไม่ได้แบบโอ้โหแม่นขนาดนั้นหรอก แต่มันเอาไว้ดูพฤติกรรม ต่อมาเนี่ย สิ่งที่ใช้ควบคู่กับ price action อ่ะ มันคือ price pattern price pattern มันจะใช้ได้ เอาตรงผมว่าแม่นยำกว่า price action นะ เพราะ price action มันจะช้ากว่า ช้ากว่าหมายความว่ามันมีรูปแบบที่ ที่แบบว่าใช้การสะสมที่นานกว่า ยกตัวอย่างเช่น ที่ผมใช้บ่อยนะ เอาที่ผมใช้บ่อยนะ อ่ะ ตัว price ตัว price pattern นะ ที่ใช้บ่อยนะครับ อันแรกเลย Head and Shoulder จริงๆมันคือกด Dow Theory นั่นแหละนะครับ เนี่ย คือเกิดการ break low เดิมลงมา อันนี้มันก็ เฮ้ย มีการกลับ trend reversal trend หรือ invert Head and Shoulder เนี่ย แล้วมันเบรกตรงนี้ไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มก้อนราคาตรงนี้มันก็คือกลุ่มก้อนของแนวต้าน กลุ่มก้อนราคาตรงนี้มันก็คือกลุ่มก้อนของแนวรับ แนวต้านแนวรับ ตรงนี้ก็ใช้ใช้บ่อย บางคนเรียก คิว เอ็ม อะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้หมดเลยนะครับ แต่รูปแบบจริงๆมันดูมาจาก High Low นั่นแหละ High Low ดูมาจากอะไรนะครับ ต่อมาเนี่ยที่ผมใช้ผมเล่น follow trend เนี่ยผมจะใช้บ่อยก็คือ พวก bull bullish pattern การ sideway นะครับ แล้วก็เบรกกรอบไปอย่างเงี้ยอันนี้ใช้บ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ triangle รูปแบบ systematic รูปแบบ flag ใช้หมดนะครับ นี่ปุ๊บ เนี่ยกรอบอะไรก็ได้นะครับ กรอบ triangle กรอบ flat flat นี่ Elliott Wave ละ คือยังไงก็ได้ขอแค่เทรนก่อนหน้าเป็นเทรนมา แล้วเกิดกรอบราคา เกิด time frame เอ่อ เกิด price action confirm ว่าจะไปต่อนะครับ เราก็จะกด buy นะครับ มาดูอีกซิมีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมใช้บ่อย เนี่ย พวก double top triple top พวกนี้มันเป็นเรื่องของการเทรด sideway เช่นลงมาปุ๊บ เนี่ยมันก็ต้อง เนี่ยถ้าไม่ผ่านมันก็จะไปอย่างงี้ใช่ไหมพวกนี้คือ double top พวก เอ้ยไม่ใช่ double bottom นะครับ โทษที ไม่ค่อยได้จำนะครับ double top ก็จะเป็นอย่างงี้ปื๊ดขึ้นไปให้ ขึ้นมา test ไม่ผ่าน เห็นนะฮะ มันก็จะ double top triple top อะไรว่าไปนะครับ ทองคำเป็นยังไงครับ ทองคำก็คือ double top นั่นแหละไอ้ double bottom นะครับ double bottom นะ เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยคือ double bottom พวกเนี้ยคือ double top แต่ในความเป็นจริงก็คือการเทรดตามแนวรับแนวต้านนะครับ การเทรดตามแนวรับแนวต้านแค่นั้นเองนะฮะ แล้วพวกนี้ล่ะ เออ พวกที่มันเป็น trend line อย่างเงี้ย เออ เนี่ยทองเนี่ยนะฮะ เป็น trend line อย่างเงี้ย มันก็เป็นรูปแบบของ ถ้ามันเบรกได้มันก็ เนี่ยมันก็ไปต่อเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นการที่เกิด การที่เกิดอ่า double top ตรงนี้แล้วลงมา ไม่ได้แปลว่าจะเป็นขาลงนะ แปลว่าอาจจะเป็นการ reflex ของราคา reaction ของราคา มีอะไรอีกไหม มีพวก falling wedge rising wedge พวกนี้ใช่ไหมฮะ rising นะฮะ พวกนี้เอาจริงมันจะอยู่ในพวก divergence นะครับ ยกตัวอย่างนะ อ่ะ falling wedge ก็จะเป็นปึ๊บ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 พวกเนี้ยวาดไม่ค่อยสวยนะครับ มันก็คือตรงเนี้ยมันเกิด divergence กราฟเนี่ยลงมาแรงมากๆ ตรงเนี้ยมันเกิด divergence แล้วมันก็เบรกขึ้นไปนะครับ เพราะงั้นพวกนี้ต้องดู divergence ประกอบด้วย ถ้ายังไม่เกิด divergence มีโอกาสที่เป็นท่านี้เลย ลงต่อนะครับ หรือว่า rising wedge ก็ตาม อันนี้เกิดใน Bitcoin นะครับ เนี่ย มันต้องเกิด divergence มันถึงจะหลุดลงมาได้ เนี่ย พวกนี้ก็ใช้บ่อยนะครับ ผมว่าก็มีประมาณนี้แหละที่ใช้บ่อย เพราะนั้นตัว price pattern เนี่ย ถ้าเราดูแล้วก็ใช้ตัว price action ประกอบนะครับ ก็จะทำให้เราเห็น pattern ได้มากขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การที่มันมี price pattern พวกนี้มันทำให้เรา bias ได้ bias คือแบบ เฮ้ย มันจะเป็นท่านี้แน่นอน มันจะเป็น cup and handle มันจะเป็น cup and handle ก็คือขึ้นมาปุ๊บ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ไปใช่ไหมอ่า มันก็คือ bullish pattern นั่นแหละ แค่ตรงนี้มันเป็นแบบ sideway อะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นเนี่ยมันต้องดูหลาย ๆ อย่างละกัน ดู Dow Theory ดูอะไรอย่างเงี้ย ดูการ divergence เพราะฉะนั้นตัวพวกนี้นะครับ ก็ต้องฝึกให้เราไม่มี bias ถึงจะดีนะครับ ถึงจะดีนะครับ เราก็ควรที่จะเรียนรู้หลาย ๆ อย่างแล้วกัน เอาง่ายๆก็คือ fact ของแนวต้านเนี่ย ถ้าเบรกนี้ไม่ได้ก็คือไป เห็นทันไหมฮะ นี่คือ fact ของมัน fact ของแนวรับคืออะไรครับ fact ของแนวรับคือถ้ามันมันอาจจะเคย double bottom ตรงนี้ขึ้นไปไม่ผ่านลงมา มันก็คือการที่ price pattern ของมันนะครับ ก็โดนทำลายนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าถ้าเบรกตรงนี้ไปได้ หนึ่งเจ็ดสองหกเนี่ยหนึ่งเจ็ดสามศูนย์เนี่ยไปได้ไหมก็ไปได้นะครับ เนี่ย หรือพวกนี้ หรือพวกนี้เนี่ย อ่ะ อย่างเช่น ผมให้ตรงดูตรงนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ยมันก็คือ bear flag เห็นไหมก็คือเป็นขาลงมาเกิดการ sideway up ขึ้นมาแล้วก็ทิ้งสุดท้ายทิ้ง ถ้าเราดูการตี trend line ดูอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยพวกเนี้ยตรงเนี้ยเกิด divergence แน่นอน ตรงเนี้ยมันก็คือ rising wedge คืออย่าไปตีให้มันแบบสวยมากๆนะบางทีสวยจัดก็ไม่ได้เข้านะฮะเนี่ย rising wedge มันก็จะเริ่มต้นจริงๆ พวก price pattern มันก็จะช้าเนาะมันส่วนใหญ่มันจะเริ่มต้นจากการเกิดเอ่อ overbought ไม่ผ่าน high เดิมนี่แหละ แล้วก็หลุดลงมาหลุด low หลุด trend line หลุดอะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งที่ราคาจะไปก่อน pattern เสมอแหละนะครับเนี่ยตรงนี้ก็คือ bull flag ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ก็คือ bull flag เพราะนั้นถ้าเราตีเนี่ยตีตัวของขาขึ้น bull flag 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 เพื่อขึ้นต่อนะครับถ้าเราดูพื้นฐานแนวรับแนวต้าน การเปลี่ยนแนวต้านเป็นแนวรับ การเปลี่ยนแนวรับแนวต้าน การดู price action การดู price pattern มันก็จะประกอบกัน แต่ถ้าเราไปนั่ง bias ว่ามันจะต้องเป็นท่านี้ท่านี้ท่านี้ไปนั่งไปนั่งจำว่าเฮ้ยรูปแบบนี้ต้องเป็น head and shoulder รูปแบบนี้ต้องเป็นอะไรอย่างนี้ แบบนี้มีโอกาสโดนโดนสูงยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นนะ อย่างเช่นนะเอ่อตรงเนี้ยมันก็คือ double bottom นะ เห็นไหมตรงเนี้ยแต่สมมติว่าคุณจำแล้วกัน คุณจำว่าเนี่ย ตรงเนี้ยคือแนวต้าน อะไรอะ supply zone นะสมมตินะ คุณมันคือแนวต้าน supply zone เนี่ย ตรงเนี้ยมันคือแนวต้าน big black เลย เห็นไหมสุดท้ายมันผ่านง่ายๆเลย แต่มัน sideway แป๊บหนึ่ง คือเราอย่าไปจำครับ เราต้องมี plan ที่ชัดเจนนะครับ เพราะนั้น time frame day ปิดแบบเนี้ยเด้งขึ้นมาไม่ผ่านเนี่ย มันคือ fact ถ้าเด้งขึ้นมาไม่ผ่านเนี่ยสักโซนหนึ่งสี่สามนะนะครับ มันต้องเป็นการ sell ต่อ แต่ถ้าเด้งขึ้นมาปุ๊บ โอ้โห อยู่ดีๆ break high ไปเลย แบบนี้ก็จบแล้วครับ จบละ แต่ว่าความน่าสนใจคือ ราคาอยู่โซน สาม เอส ดี เกิด divergence แน่นอน แบบนี้เกิด divergence แน่นอนเพราะอะไรครับ เพราะว่าตัว Sto ที่มันลงมาเนี่ย มันเกิด hidden bullish ตรงนี้มันเกิด hidden bullish ละ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูใน divergence แล้วกัน ใน part ของ divergence นะฮะ Sto เนี่ยมันลงลึกแต่ราคาลงไม่ลึก hidden bullish แล้ว break high แบบนี้ มีโอกาสที่จะเป็น wave สุดท้ายนะครับ เกิดพวก hidden พวกอะไรเงี้ยนะ เพราะนั้นอ่ะเราตี time frame day อย่างเงี้ย อันนี้ ยู เจ นะฮะ ถ้าเด้งขึ้นมาไม่ผ่านตรงนี้นั่นแหละนะครับ ถ้ามา overbought ไม่ผ่านตรงนี้มันก็เป็นจังหวะ sell stop loss ก็เหนือกรอบนะครับ ก็เล่นตามแผนไป เพราะนั้นถ้าเราจำแล้วแล้วก็ fix แล้วก็ bias ว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดเนี่ย โอกาสที่จะ ผิดพลาดก็จะสูงนะครับ ก็ลองนำไปฝึกดูนะครับนำไปฝึกคู่กับตัว เอส ดี Mean ก็ได้นะครับ เอส ดี Mean เนี่ยก็อย่างเช่นที่ผมเริ่มให้จังหวะ sell มาเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในความตึงของ สาม เอส ดี นะครับไอหลักการพวกนี้มันเป็นหลักการเชิงเชิงสถิติ เวลาที่มันเข้าโซน สาม เอส ดี สี่ เอส ดี เนี่ยมันถูกมันถูกทำ back test แล้วก็ forward test มาแล้วว่า กราฟต้องเป็นกราฟต้องย่อ แต่ย่อเพื่อไปต่อไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่กราฟต้องย่อเพราะนั้นตรงนี้เราจะไม่กด buy กันแล้ว นะครับเนี่ยตรงนี้เราจะไม่กด buy กันแล้ว แล้วก็รอจังหวะ sell sell ลงมา ถามว่าตรงนี้ได้เยอะไหม ก็มันก็วิ่งลงมาระยะหลายสองพันจุดอยู่ แล้วถ้าถามว่ามันจะลงต่อไหมนะครับ ผมให้เลยว่าถ้า กราฟ เนี่ยเห็นนะไม่ผ่านฮะไม่ผ่านต้านเนี่ย มันก็จะไปมันก็จะลงอย่างนี้ แล้วพวก Sto มันก็จะเป็น overbought แบบเนี้ย แต่อยู่ดีมันผ่านไปเลยก็จบไปนะครับ ก็คือมันก็ไปต่อขาขึ้นก็ยังไม่จบนะครับ เราก็ไม่ต้องไปรีบ เพราะตอนนี้ ตัว เอส ดี มัน reset มาที่ สอง เอส ดี ละนะครับ มันไม่ได้ไม่ได้ถึง สาม เอส ดี ละนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของ price action price pattern เนี่ย ผมสรุปให้ฟัง ที่ผมใช้บ่อยคือ bullish bearish engulfing นะครับ แล้วก็พวก doji นะครับ ส่วน price pattern ที่คิดว่าน่าจะบ่อยนะ ก็คือพวกตระกูล head and shoulder ตระกูล bull flag bear flag ตระกูล double top double bottom ตระกูล rising wedge falling wedge นะครับ เพราะนั้นมันจะมีองค์ประกอบกันอยู่ นะฮะ ผมไม่ค่อยจำนะครับ ไม่ค่อยจำแต่ว่าจะเป็นการนำไปใช้งานแล้วก็ back test เป็นหลัก ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใน Technical Recap เราพยายามเอา Technical เนื้อหาเนื้อหามาสรุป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  แล้วเดี๋ยวในช่วงตอนท้ายๆนะครับ เราก็จะมาลองเอามาเป็น Setup เอามาลองเป็น Setup Trade เลยนะครับสำหรับสาย Breakout สาย Mean Reverse ก็มาแชร์กัน ใครอยากรู้เทคนิคอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ จะได้เอาไป list เป็นทำเป็นคอนเทนต์ไว้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน จบในเรื่องของ price action price pattern ละ นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายฮะ